สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2022 เวลา 1 ทุ่ม 10 นาที และนี่คือบันทึกลุงขี้เล่าหน้าที่ 1 ในหัวข้อรถเหล็กเรียกเพื่อนจริงหรือ คือไม่มีคำพูดกันในกลุ่มนักสะสมรถเหล็กนะครับว่าเมื่อเราเริ่มซื้อรถเหล็กแล้ว 1 คัน มันจะไม่จบอยู่แค่นั้น รถเหล็กจะเรียกเพื่อนๆของมันตามมาที่บ้านเรา สำหรับผมแล้วรถที่เห็นอยู่นี่คือรถที่ผมกลับมาซื้อเป็นคันแรกๆหลังจาก ที่พ้นวัยเด็กมานะครับ ผมซื้อรถคันนี้มาประมาณสัก ปี 2 ปีแล้วนะครับด้วยความที่ เราชอบ Nissan GTR R35 นะครับแล้วรถคันนี้คือหน้าตามันก็คือเหมือน Nissan GTR R35 นะครับก็ซื้อมาตั้งโชว์แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนวันหนึ่งอ่ะ เราก็เห็นชื่อรุ่นที่ติดอยู่ที่กล่อง นะครับเขียนว่าเนี่ย Nissan GTR Nismo GT 500 เราก็เอะใจว่าทำไมมันไม่เขียนว่า R35 ล่ะอะไรเงี้ย แล้วก็ประกอบกับเราก็เอารถเนี่ยมานั่งดูอย่างจริงจังในวันว่างครับก็ค้นพบว่ารายละเอียดที่ทางโทมิก้าทำไว้กับตัวรถเนี่ยมันยุบยับเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็พอลองเปิดประตูรถเนี่ย ก็เดี๋ยวก็เปิดหลายทีนะจนมาวันหนึ่งสังเกตว่าทำไมประตูรถข้างนี้มันแหว่ง แล้วก็แต่ประตูรถข้างนี้ ปกตินะ มันด้วยความสงสัยอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยเอาชื่อรุ่นเนี่ยเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ จนได้พบว่าอ๋อรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เขาใช้ในการแข่งขัน GT นะครับซึ่งมันมีแค่กระดองที่ครอบอยู่ตัวรถเนี่ยที่เป็นหน้าตาเหมือนกับ GTR R35 แต่ว่าห้องคนขับเครื่องยนต์หรือช่วงล่างเนี่ย เขาประกอบขึ้นมาเพื่อสำหรับการแข่งขัน GT โดยเฉพาะ คราวนี้พอได้เริ่มหาข้อมูลอย่างจริงจังกับ Nissan GTR R35 นะครับผมก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมว่านอกจาก R35 แล้วก่อนหน้านี้มันมีรุ่นอื่นไหมหรือมันมี R36 หลังจากนี้ ก็ค้นพบว่ามันก็จะมี รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยคือมันมีจริงๆคือมันมี R34 R33 R32 R31 R30 หรือย้อนกลับไปรุ่นที่เก่ากว่านั้น ไปถึงรุ่นแรกๆเลยอย่าง Skyline 2000 GTR นะครับหรือย้อนกลับไปได้ก่อนหน้านั้นอีกสมัยที่ Skyline ยังอยู่ใน มือของ Prince Motor นะครับ คือจากข้อมูลที่เราได้หามาเนี่ยก็มันทำให้เราได้รู้ว่าเราจะหยุดอยู่ที่ R35 คันนี้ไม่ได้แล้วไม่มีทางซะละ มันจะต้องมีรุ่นอื่นตามๆกันมา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของรถเหล็กเรียกเพื่อน จากจุดเริ่มต้นของ GTR Nismo GT 500 คันนี้ที่ผมซื้อมาเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้น เรามาดูว่ารถคันนี้เรียกเพื่อนๆกันมาอยู่บ้านผม ขนาดไหน ก็ตามที่เห็นนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนๆมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จริงแล้วชั้นบนเนี่ยก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นของโทมิก้าเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่อาจจะเก่าหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นมือสองแต่ว่าอาจจะหาค่อนข้างยากก็จะอยู่แถวๆนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของใหม่นะครับ ที่ผมก็ทยอยซื้อมา บางส่วนก็ซื้อมานะ บางส่วนก็เพิ่งซื้อ บางส่วนก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็จะไล่มานะครับ ก็จะเนี่ยอันนี้หลักๆก็จะเป็นของใหม่เป็นหลัก ซึ่งก็พยายามจะเก็บให้ครบทุกรุ่นตามที่เราหาข้อมูลกันมานะครับ ไล่ตั้งแต่อันนี้ก็ 2000 GTR เนาะ 40 นะครับเป็น C110 C210 อันนี้น่าจะ R 30 R 31 R 32นะวางอยู่เรียงๆกัน ต่อไปก็จะเป็น R 33 R 34 R 34 GTR C June R 35นะครับ แล้วก็อันนี้ เป็น R 50นะครับ ที่ครบรอบ 50 ปี แล้วก็เขา co กับ Italdesign ทำรถรุ่นนี้ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนมุมนี้ก็ จะเป็น Ghostbuster เนาะคือผมอะชอบเรื่องนี้การ์ตูนนะเดี๋ยวถ้าดูเริ่มแรกในความเข้าใจผมนะ คิดว่ามันเริ่มจากการ์ตูนเป็นหลัก แล้วหลังจากนั้นก่อนจะเป็นภาพยนตร์ที่แสดงด้วยคน ซึ่งผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากดูสมัยเด็กๆนะครับ ก็ชอบเนี่ยก็ธรรมดาเด็กผู้ชายก็ดูการ์ตูนก็เราก็ชอบรถก็เก็บสะสมนะครับ แต่ว่ายังมีไม่เยอะมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว DMC DeLorean เนาะ เป็นรถยนต์จากหนังเรื่อง Back to the Future ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ซึ่งรถแต่ละภาคมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ผมมาชอบตัวหนังเรื่องนี้มาก คือดูทั้ง 3 ภาคเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2 รอบ 2-3 รอบนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะชอบทั้งรถด้วยชอบทั้งองค์ประกอบ ชอบทั้งเนื้อเรื่องของ Back to the Future นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้จริงๆมีความสัมพันธ์กับ ชีวิตผมนิดหนึ่งนะด้วยความที่ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ ส่งต่อมาให้ผม ถึงอาชีพการงานในปัจจุบันที่ผมทำอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ เล่าในบันทึกหน้าถัดไปกันในรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะมาดูอันนี้ก็จะเป็นรถ เก่าเนาะที่ผมแบบไปขุดคุ้ยมาเป็นรถที่แบบผม ไม่ได้ซื้อเองหรอกพ่อแม่ พี่ป้าน้าซื้อมาให้สมัยเด็กๆก็ชั้นเนี้ยคือแต่ละคัน อายุไม่ต่ำกว่า30ปีนะครับ ก็แบ่งตามยี่ห้อนะคือ ชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นรถ ยี่ห้อยัดมิงอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยออกนะ กับหัว รถยี่ห้อนี้เท่าที่เคยหาข้อมูลนะยี่ห้อนี้มันเป็นรถของ ยี่ห้อเป็นของฮ่องกงเนาะแต่ว่ายี่ห้อนี้ก็ยังพอหาซื้อได้มือสองอะไรเงี้ยตามหน้าเพจตามร้านค้าออนไลน์นะครับ ส่วนแถวถัดมาอันนี้ก็จะเป็นของโทมิก้านะถ้าสมัยก่อนโทมิก้าก็ Made in Japan เกือบทั้งหมดนะครับ อันนี้มีเขียนไหม อ้าว เนี่ยนี่เห็นไหมเห็นอยู่นิดหน่อย Made in Japan นะครับ ส่วนแถวถัดมานี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Matchbox เนาะส่วน Matchbox นี่ก็จะมีทั้งแบบ Made in England Made in Great Britain แล้วก็อันนี้ผมมีแบบ Made in Macau ด้วย เดี๋ยวนี้มันอาจจะ ไม่ค่อยมีนะเพราะถ้าจะเดี๋ยวนี้ถ้าจะ Made in ก็น่าจะ Made in China ไปเลยนะครับ อันนี้มันก็เก่าแล้ว30 ปีแหละ ส่วนแถวล่างก็นิดหน่อยครับมียี่ห้อ Majorette นะครับซึ่ง Majorette อะก็แน่นอนนะ30 ปีที่แล้ว Majorette ทุกคันก็ Made in France นะครับ ต่อไปก็จะมาดู หลักๆ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Mini GT นะ ก็จะมีทั้ง R35 หลักๆก็จะเป็น R35 ซะเยอะนะครับ แล้วก็จะมี R32 แซมๆบ้างมานิดหน่อย ถัดมาก็จะเป็น Inno 64เนาะ ก็เพิ่งเริ่มเก็บนะ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก อันนี้ก็ยี่ห้อ เคียวโชนะจะยี่ห้อเคียวโชนี่คือเห็นไหมผมมาถึงขนาดสั่งซื้อมาจากญี่ปุ่นเลย จริงๆแล้วก็ ถ้าไป search เอาตาม Facebook นี่ก็มีขายนะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นผมเพิ่งมาเล่น Facebook ไงก็เลยแบบอุตริซื้อมาจากญี่ปุ่นเลย นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นของโทมิก้ามี R34 R33 R32 เนาะที่เป็นแต่งเป็น racing นะครับ ก็อันนี้ก็ซื้อซ้ำมาซะเยอะก็พยายามหาคันที่สภาพที่ดีที่สุดนะ ไม่เจอสภาพดีสักทีก็เนี่ยซื้อมาเลยเปื่อย อันนี้ก็จะเป็นของโทมิก้านะ เป็นเซตที่มันเป็นซีรีส์ Hyper Blue Police นะ คือเนี้ยผมก็เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้เล่าในบันทึกหน้าถัดๆไปนะครับ อันนี้ไล่มาข้างล่าง ไล่มาข้างล่างเนี่ย ก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็น Hot Wheels เป็นหลัก คือ Hot Wheels เนี่ยผมเพิ่งมารู้จักแบรนด์นี้เมื่อไม่นานมานี้นี่เอง คือรู้จักแต่รู้จักนานแล้วแต่ไม่ได้สนใจ แต่ว่ามาซื้อจริง ๆ หรือว่าอะไรจริงๆเนี่ยก็ตอนนี้แหละ เพราะเด็กๆครับผมก็รู้จักแค่โทมิก้า Matchbox หรือ Majorette นะครับ Hot Wheels เพิ่งมารู้จักตอนโตเนี่ยเอาง่ายๆเพิ่งมารู้จักตอนโต พอรู้จักแล้วก็อันนี้แหละก็ซื้อมาซะเยอะแยะเต็มไปหมด ก็อันนี้ก็แบ่งเป็นกระบะกระบะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็น R35 กล่องนี้ R35 นะครับ ถัดขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น R35 แต่อันนี้จะเป็นของ หลักๆจะเป็นของ Majorette นะครับ ส่วนข้างหลังนี้อันนี้จะเป็น R34 R33 R32 เนี่ยก็รวมๆรวมๆกันอยู่ในนี้ นะครับ แล้วก็จะมี R30 ตรงนี้แอบๆอยู่ตรงนี้นิดหน่อย เกี่ยวคือตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าจะจัด display อะไรยังไงของยี่ห้อ Hot Wheels ก็เลยเอามากองๆรวมกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีเวลา คิดออกว่าจะจัดโชว์จัดแสดงยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ มาตรงโซนสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นรถมือสองเนาะหลักๆ ก็จะเป็น GTR เป็นหลักเลย นะครับไล่ตั้งแต่อันนี้แถวบนเนาะเป็น Skyline 2000 GTR แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น C110 มี C210 แซมอยู่นิดหน่อยสองคันอันนี้ก็จะเป็น R30 R31 R32 แล้วนี่ก็ <laughs> คือผมชอบรถตำรวจก็เลยมีเก็บรถตำรวจ เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มา R32 R33 R34 R35 หลักๆก็จะเป็นของโทมิก้าเป็นหลักนะของผมก็ไม่รู้ว่าผูกพันตั้งแต่เด็กก็เลยชอบแบรนด์นี้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นรถของนิสสันอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะเป็น Fairlady Z ก็เหมือนกันก็เก็บตั้งแต่ Z 240 280 Z 300 350 Z 370 Z นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมเอาไว้ ซ่อมรถโมรถเนาะก็จะมีอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆเพิ่งเริ่มหัดก็จะมีรถที่โมเสร็จไปแล้วบ้าง นิดหน่อย ประมาณนี้ นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่กันในช่วงสุดท้ายของบันทึกหน้าที่1รถเหล็กเรียกเพื่อนจริงหรือ ก็ตามที่เห็นนะมันไม่มีอะไรต้องแก้ตัวอยู่แล้วมากันยกขยงกันมาสักขนาดนี้นะครับ ก็สมมติว่าในมุมมองของบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหไร้สาระหรือเปล่าเนี่ยมันอายุปูนนี้แล้วมาเล่นของเล่นอะไรอะไรเงี้ย สำหรับผมผมไม่ได้มองว่ามันเป็นของเล่นเนาะเรามองว่ามันคือของสะสมอะ และสำคัญก็คือ ถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ทำให้สำคัญคือไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ได้ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไม่ได้ทำให้เพื่อนหรือใครเดือดร้อน ผมว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำเนาะ และสำหรับผมการที่ได้กลับมาสะสม รถเหล็กนะครับมันเหมือนกับการได้ดึงเอา ความสุข ความทรงจำสมัยเด็ก กลับมาอีกครั้งในวัยของผมที่ใกล้จะ40แล้วผมว่าในวัย คนในวัยนี้ก็คือเป็นวัยทำงานอะทุกวันเราต้องเจอ ความเครียดจากการทำงาน เจอลูกค้างี่เง่า สำหรับผมที่มีบริษัทเราต้องหารายได้เข้าบริษัทหาเงินมาจ่ายเงินเดือนพนักงานอะไรเงี้ยทุกวันมันคือความเครียดนะครับ การที่ได้ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรถเหล็กที่ผมเก็บสะสมรายล้อมมันเหมือนกับ เราได้เอาความสุขสมัยเด็กมาใช้เยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจให้มันดีขึ้นอาจจะไม่มาก แต่สักนิดนึงก็ยังดีให้เรามีความพร้อมที่จะกลับไปใช้ ชีวิตทำงานนะครับ ก็ สำหรับวันนี้อันนี้อาจจะคงจะเป็นบทสรุปของรถเหล็กเรียกเพื่อน นะครับ ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ กับบันทึกหน้าถัดไปของ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชำสวัสดีครับ